สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ กลับมาพบกับออฟรถหมดสัญญาเช่าอีกแล้วนะครับ วันนี้ออฟอยู่ที่โกดังบางนานะครับ ติดติดกับไบเทคบางนานะ แล้วก็ตอนนี้ไบเทคบางนามีงานอ่ามอเตอร์เซลด้วยนะครับอ่าหรือว่าเป็นแบบพวกมอเตอร์โชว์ด้วยนะครับนี่นะวันนี้ออฟมีรถมานำเสนอนะครับ เป็น Toyota HILUX REVO นะครับ Double Cab นะครับ เป็นตัวเตี้ยนะ เป็นตัว Entry เครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ลูกค้านะ เป็นแบบนี้เลย เป็น สี่ ประตูสีขาว มีแคลิบอยเสมอเก๋งด้วยนะครับ มีร่องรอยตามการใช้งานโดยทั่วไปนะครับ ออฟออกใบเคลมให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับจะให้ออฟเคลมให้ก่อนส่งมอบหรือลูกค้าไปเคลมเองได้เช่นกันนะครับ แล้วก็รถยังไม่ได้ทำการคาสปานะ เราก็รีวิวกันแบบดิบๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ ปี ยี่สิบสอง เลขไมล์ห้าหมื่นนิดๆเองนะครับ นี่หน้าหมูป่าปี ยี่สิบสอง แบบสวยๆเลยนะครับ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันนะครับ นี่ ข้างในนะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าสีดำนะครับสไตล์ revo เลยสวยๆนะครับ เบาะแทบจะไม่มีรอยยับรอยพับรอยย่นเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งคู่หน้านะครับ เบาะกิ๊บๆเลยนะลูกค้านะ เดี๋ยวผม ลองให้ดูสำเนานะ ก่อนไปดูสำเนานี่เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะ ใครหาอยู่นะครับ รถแบบนี้นะ หน้าจอนะครับ เป็นแบบ อ่าตัวนี่แล้วนะครับ นี่เห็นไหมเป็นทัชสกรีนแล้วนะครับ ในการต่อนะครับ ก็ต่อบลูทูธได้ปกติเลย แอร์เป็นแอร์ manual นะ มีจุดชาร์จ สอง จุดนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบห้า นะครับ เป็นเลขไมล์แท้แน่นอนครับ การันตีไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไมล์นะครับ และที่สำคัญนะครับ มีประวัติศูนย์นะครับ เช็คระยะนะครับ รถหมดสัญญาเช่าของออฟนะครับ มีเช็คระยะนะครับ เข้าประวัติศูนย์หมดนะครับ ลูกค้านะ แป๊บนึงนะ อ่ะ นะครับ สำเนานะครับ นี่ สำเนา นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ลำดับเดียวบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ ผู้ถือกรรมสิทธิ์รถทุกคันที่ออฟจัดจำหน่ายนะ อ่ะ เดี๋ยวเราลอง test กันไปพร้อมกันเลยนะครับสำหรับ อ่า รถนะครับ อืม อันนี้เราก็จะขับไปนะครับ นี่นะครับ ระบบไฟระบบเบรกออฟ test ให้ ขับก่อนนะครับ นี่ อืม นะครับ แล้วก็ลูกค้าสนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้นะ เพราะว่ารถทุกคันนะครับ เซลล์อ่ะจะต้องเป็นคนเหมือนกับอาจจะพูดตรงๆอะครับ เอ่อทดลองขับเช็ครถเองนะครับ เรา เราไม่มีเอ่อเหมือนกับ ถ้าพูดตรงๆเลย เราไม่ได้แบบว่า มีคนถ่ายรูปให้แล้วก็ส่งให้ลูกค้านะครับ ที่ส่งให้คือเป็นฝีมือเซลล์ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเซลล์ก็จะดูรถแล้วล่ะว่าน็อตเป็นยังไงน็อตเดิมทั้งคันไหมมีร่องรอยตรงไหนบ้างนะครับ เราก็จะบอกลูกค้าอย่างชัดเจนนะ เพราะบางทีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะ พอดีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย บางทีลูกค้าเนี่ย ไม่ได้เห็นรถ ก็จองออนไลน์กับออฟนะซะส่วนใหญ่นะแต่ถ้าอยู่ใกล้ๆกับอ่าเทพารักษ์หรือบางนาก็สามารถเข้ามาทดลองขับตัวรถได้นะครับคันจริงได้ นะนี่เราก็ขับไปเพราะว่าออฟต้องลองขับอย่างนี้แหละดูว่าระบบเบรกเป็นไงอัตราเร่งเครื่องยนต์เป็นยังไง นะครับช่วงล่างเป็นยังไงนะเวลาที่ลูกค้ามาทดลองขับมาอะไรก็จะได้อธิบายนะครับได้อย่างชัดเจนนะครับลูกค้านะ อ่า นะครับนี่ อัตราเร่งดีนะครับปกติเลยนะ เดี๋ยวเราจอดตรงนี้นะเดี๋ยวเราไป รีวิวกันอีกนะครับในส่วนของตัวอื่นๆของตัวรถนะครับนี่ตัวนี้เป็น อ่าตัว ไฟฟ้าหมดแล้วนะครับกุญแจนะครับคันนี้ได้ดอกเดียวนะเป็นกุญแจรีโมทดอกเดียวนะครับลูกค้านะ แบบนี้เลยนะอันนี้ก็ต้องแจ้งลูกค้าไว้ก่อนนะครับแต่รถสวยนะ มาด้านหลัง ด้านเบาะหลังนะครับเบาะกิ๊บๆเลยนะนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับตรงนี้มีที่พนักเท้าแขนนะครับรวมไปถึงวางแก้วน้ำได้สองจุดนะครับ อ่ากิ๊บๆเลยแล้วก็มันดึงตรงนี้ได้นะลูกค้านะเบาะพวกสี่ประตูของ revo มันดึงขึ้นอย่างนี้ได้ก็จะมีอ่าช่องเก็บอ่าตัว เครื่องมือนะครับเช่นแม่แรงแล้วก็เครื่องมือถอดน็อตล้อนะลูกค้านะ ก็ จะมีให้อยู่แล้วนะครับ แบบนี้เลยสวยๆนะครับผ้าหลังคาสะอาดแบบนี้นะครับไม่ห้าหมื่นนะครับ กับราคา สี่แสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะลูกค้านะ อ่านี่ครับก็จะมีร่องรอยตามการใช้งานแบบนี้นะครับออฟจะต้องมีการ พี ดี ไอ แล้วก็วงแล้วก็เปิดใบเคลมให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะทำการเคลมสวยๆนะครับส่งมอบรถสวยๆให้กับลูกค้านะครับนี่เลขตัวถังชัดเจนนะ คัสทรงคัสซีไม่มีสนิมเลยนะลูกค้านะ ยางนะครับได้แม็กด้วย เป็นปีสองพันยี่สิบสามสัปดาห์ที่สี่สิบสามนะครับ อ่าปียี่สิบสามสัปดาห์ที่สี่สิบสามนะครับก็ยังใช้งานได้อีก ยาวๆเลยนะครับ อ่า แล้วก็จะมีตรงนี้นี่เห็นไหมที่เขาวงไว้นะครับมีมีตัวไฟแต่เขา เขียนอย่างชัดเจนนะลูกค้ามาดูเนี่ยเราจะจะให้ดูแบบสภาพเรียวๆดิบๆยังไม่ล้างนะครับเพราะว่ารถหมดสัญญาเช่าลูกค้าจะเข้าใจนะครับว่าลูกค้าออฟส่วนใหญ่ก็คือรถยังไม่ถูกปรับสภาพนะลูกค้าจะได้เห็นว่าเออมันมีร่องรอยตรงนี้ชัดเจนนะครับไม่มีหมกเม็ดไม่มีอะไรแน่นอน ลูกค้าเห็นสภาพเดิมๆนะครับแต่เดี๋ยวผมทำให้นะ ด้านหลังนะครับตัว เคลลี่บอยนะครับยังไม่มีตัวแม็กไลเนอร์ให้นะเป็นผ้าปูเฉยๆนะครับไม่มีแม็กไลเนอร์ให้นะครับลูกค้านะ อ่า นี่ก็ชัดเจนเลยนะ มีการชนด้านหลังนะครับแต่ว่าที่ออฟเห็นนะมีร่องรอยตามการใช้งานน่ะจุดแตกก็คือมีไฟด้านขวาแล้วก็มีรอยอ่า ครูดนะครับด้านขวาเท่านั้นเองนะครับ นี่อย่างอื่นแทบจะไม่มีอะไรเลยแล้วตรงนี้มันเป็นสติกเกอร์นะลูกค้านะเป็นค่าสติกเกอร์ที่ดึงออกจากหน่วยงานนะครับก็เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะ นี่รถหน้าหมูป่าสวยๆนะครับ เลขไมล์ก็อย่างที่บอกครับห้าเจ็ด ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบห้ากิโลนะ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ อ่า นะ น็อตเดิมนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลยนะครับสวยๆเลยนะครับนี่น็อตเดิมนะ ตีนยาแนวเดินโรงงานนะ น็อตเดิมโรงงานเลยนะครับแล้วก็ อ่าฝาแท้โตโยต้านะครับแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานเลยนะครับ นี่แบบแก้มฝั่งขวานะครับน็อตเดิมๆไม่มีขยับไม่มีหัวบิ่นเลยนะ นี่สวยเลยแหละคันนี้อ่ะ นะนี่นะ น็อตไม่มีขยับนะฝั่งซ้ายนะครับ แผ่นเพจชัดเจนนะครับลูกค้านะ คานรับฝากระโปรงหน้านะน็อตจามคู่นะครับไม่มีหัวถลอกไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับสัญลักษณ์ L สัญลักษณ์ R นะครับนี่ ไม่มีลอกร่อนนะ มาร์กนะครับพวกจุดสายไฟนะครับหม้อนมหม้อน้ำทุกอย่างเดิมหมดนะครับ เป็นของโตโยต้าเลยนะครับมาร์กมาจากศูนย์เลยแล้วก็มีประวัติแน่นอนนะครับลูกค้าเข้าไปไปไปเช็คได้ครับเลขตัวถังนะครับ อันนี้เอาไปเช็คได้เลยหน้าสำเนาไปเช็คได้นะครับนะ นะครับดึงก้านตัดมาไม่มีควันพุ่งนะครับไม่มีไอนะครับระเหยออกมาคือมันมีมันต้องมีไอนะเพราะว่า เครื่องยนต์มีความร้อนนะแต่ไม่ได้เป็นควันขาวแบบพุ่งขึ้นมานะครับก็ เครื่องยังฟิตๆเลยนะครับนี่นะ สวยนะครับคันนี้สวยเลยนะครับใครตามหานะครับรถกระบะสี่ประตูนะครับ ปีใหม่ๆไมล์น้อยนะครับไมล์ ไม่ไม่เยอะเลยไมล์ห้าหมื่นเจ็ดนะครับอย่างที่บอกนะ ไมล์สวยๆเลยนะครับคันนี้นะ อย่างที่ทราบครับราคาคันนี้นะครับ สี่ประตูเกียร์ธรรมดาปียี่สิบสอง ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะ สี่แสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับลูกค้า นะราคานี้ซื้อสดไม่มีบวกแวตแล้วนะครับความหมายคือราคาลูกค้าซื้อสด จบที่ สี่แสนห้าหมื่นสองพัน บาทไม่มีแวตแล้วถ้าที่อื่นนะครับมีแวตมีแวตก็ถ้าคิดง่ายๆเลย อ่า แสนละ เจ็ดพัน นะครับลูกค้า นะครับ แสนละ เจ็ดพัน นะ ก็ถ้าลูกค้ามาก็โดนแวตเกือบ สามหมื่น นะครับ นะถ้าซื้อสดนะ บวกเข้าไปกับตัวรถนะครับแต่ของผมเนี่ยราคานี้นะครับ สี่แสนห้าหมื่นสองพัน บาทคือจบเลย นะครับมีค่าโอนกรรมสิทธิ์ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับทุกกรณีในการซื้อสดนะเพราะว่าบริษัทจะต้องทำการโอนให้ลูกค้าเป็นลำดับที่สองเสมอนะครับ นะ ในเล่มจะเป็นลำดับที่สองเสมอนะครับลำดับแรกจะเป็นของบริษัทอาคเนนะนี่ ตรงไปตรงมาอยู่แล้วครับ แล้วก็รถสวยๆด้วย ถามว่าจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์อยู่แล้วนะครับ ลูกค้านะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์อยู่แล้วนะครับ อ่าในส่วนของดอกเบี้ยขึ้นอยู่กับจำนวนปีที่ลูกค้าต้องการผ่อน ถ้าลูกค้าต้องการจัดไฟแนนซ์สามารถทักหาหรือโทรหาออฟเพื่อทำข้อมูลว่าลูกค้าผ่อน สี่ ปี ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปีเนี่ย นะครับจัดยอดเต็มเนี่ยนะครับผ่อนตกเดือนละเท่าไหร่ แล้วถ้าดาวน์เท่านี้เหลือเดือนละเท่าไหร่นะครับนี่และแถที่สำคัญของผมไม่มี VAT เงินดาวน์นะ ลูกค้าดาวน์แสนหนึ่งก็จ่ายแสนหนึ่งนะครับนี่ในส่วนของเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์ก็จะมีรายละเอียดเรื่องกวงประกันนะครับ ก็จะแจ้งกับลูกค้าชัดเจนก่อนนะครับ อยู่ที่ว่าลูกค้าดูเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ ให้ออฟอธิบายแล้วก็ทำรายละเอียดให้ได้ทั้งหมดนะครับ โอเคฝากไว้ด้วยนะ กับเจ้า Toyota HILUX REVO Double Cab นะครับ ตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดา หก สปีด ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นิดๆนะครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะ ท่านใดสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ออฟได้เลยนะครับ นี่ยินดีบริการนะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจเข้ามาดูรถคันจริงรีวิวคันนี้นะครับ ก็ติดต่อได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวออฟส่ง location ให้นะ มาทดลองขับนะครับ มาเห็นรถคันจริงกันนะครับ ว่าออฟดูแล้วว่าสวยงามแบบไหนนะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ